สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
ผมในคงครับเก่งกาจจงใจพระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สินเจียยู่อี
สิ่งนี้ห่วงชาย
ร่ำรวย
แข็งแรง มั่งมีสีสุข สิ่งที่เกี่ยงคัง เงินทองไหลมาเทมา
เทมา อวยพรกันหน่อยเพราะวันนี้เพิ่งชิวหยี
อ้าว ชิวหยีใช่ไหม
ชิวหยี
เมื่อวานนี้ชิวหยีวันนี้ชิวหยีก็
เออแต่แปลกนะปีนี้นะ
อ่าเป็นไง
นี่ สีแดงนี่ คนกลับไม่ค่อยได้ใส่ปีนี้
ทำไมเนี่ยใส่สีแดง
ไม่ใช่ไอ้นี่มัน
ถ้าเยาวราชเต็มหมดเลยสีแดง
ที่เยาวราชที่เดียวคุณไม่ไปดูข้างนอกนี่
อ้าวแล้วทำไม เอาเอาเขากลัวเขากลัวว่าจะเป็นพวก
เอานี่ผมพูดจริงๆนะ
เออเออเหรอเออ
เมื่อวานนี้ผมไปนะผมก็
ที่ไหน
ไปตามไอ้ห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆไปไม่น้อย
น้อยเหรอขาดตลาดขายดี
ไม่เคยมีคนใส่
เสื้อแดงขาดตลาด
ไปอยู่ที่
เยาวราชหมด
เยาวราช
เยาวราชเยอะเลย
เยาวราชจะแน่นหมดละ
อะไรเขาเลย
เยาวราช
ตัดไม่ทัน ไม่คิดว่าคนจะ ซื้อกันเยอะแยะงั้นแน่นเลยใช่ไหม
อืม
ก็ จริงๆเนี่ยชาวจีนเขาจะหยุดอย่างเงี้ย ชีวิตชีวิตชีวิตชาชิวสี่
อืม
ชิวโง่ที่จะเปิดทำงาน
อืม
ก็หมายความว่าวันวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะวันวันวันที่เก้านะวันที่ไหว้เจ้านะเขาบอกว่าส่ง ส่งส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ แล้วพอวันที่ห้าเนี่ยเจ้าถึงจะลงก็ถึงจะเริ่มทำงานกัน คือสี่วันเนี่ยเจ้าไม่อยู่ก็เมาก็ได้เต็มที่จะเพราะนั้นทำอะไรไม่ดีก็ได้เพราะเจ้าไม่รู้ <laughs> เจ้าไม่อยู่ดูแล อ่ะของเขาประเพณีก็อย่างนั้นนะอ่ะ แล้วเขาก็จะมีไหว้กันโอ้โหมีทุกตลอดเลย
ในช่วงนี้เจ้าไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่ต้องมาที่ชิวสี่ไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม มิน่าไอ้ปตทมันได้ขึ้นราคาน้ำมัน
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นวันนี้แล้วเมื่อวาน
เมื่อวันซืนนี้ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โหเจ้าขึ้นพระวงศ์ส่งเจ้าส่งเจ้า ส่งเจ้าเขาส่งเจ้าไปนะ
นี่ขึ้นอีกแล้ว
เออ
สามสิบหกบาทเก้าสิบแปดแล้ว
ขึ้นกี่ตังค์
ห้าสิบ
โอ้โห
นี่จะสามสิบเจ็ด อีกที่บาทเนี่ยอีกสองบาท
โอ้โห สตังค์นะ
อีกสองสตางค์นะ
โอ้โห พี่พูดแล้วพี่สบายใจไหมลดไหม
เก้าสิบแปด
ลดไหมพี่พูดแล้วลดไหม
ไม่ลดอ่ะ
<laughs> พวกนี้ขึ้นอีก
เขาบอกช่วงนี้ต้องขึ้นมากหน่อยเพราะใกล้เลือกตั้ง
เอาทำไมเกี่ยวกันด้วย ไม่เกี่ยวอะไรกับเลือกตั้ง
อ้าว
เออน้ำมันมันเกี่ยวคนละเรื่อง
เกี่ยว
ใช้น้ำมันเยอะ
อืม
หาเสียงเหรอ
อืม
โอ้ยพี่พูดอย่างนี้มันมันไปพัวพันกันยุ่งหมดแล้ว แล้วถ้าผู้ว่าเลือกตั้งเสร็จจะลดไหม
ก็จะขึ้นอีก
<laughs> ก็ถือว่าเขาขึ้นตามตามวิธีของเขาเขาแบบใช้ระบบก้าวหน้ารู้ป่ะ เขามีระบบก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็นี่ของครอบครัวเนี่ยนะพอในตอนนี้จะสี่ร้อยแล้วนะ
<laughs> อะไร
ถังแก๊ส หุงตามครอบครัว
ขึ้นแล้วเขาก็บอกจะขึ้นตั้งนานแล้วให้เตรียมตัวไว้เออใช่ไหม
เออ
ไปซื้อฟืนดีกว่ามั่งเอาถ่านดีกว่าใช้ถ่าน หันไปใช้ถ่านดีกว่าประหยัดกว่าใช่ไหม
ถ่านก็ ไม้ก็จะหมดป่า
เอ้ยไม้นี่ไม้ยูคาลิปได้ เยอะไม้เยอะ
แย่
เออ เอานะพี่เกิดมาตรงนี้พี่ก็ยังมากกว่าอีกสิบปีพี่ทนได้นะเออ
ฮะ
ทนไปอีกสิบปี อ่ะพี่อยู่ถึงเก้าสิบห้าไม่ใช่เหรอ อ้าว ก็เตรียมเงินไว้เติมน้ำมันไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ปีหน้าถ้าพี่จะเปลี่ยนรถนะพี่ไปเลือกเอาเลยเลยรถ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ทำไม
ทูซี่
<laughs> ดีว่ารถพี่ไม่ได้ใส่ถังแก๊สนะ ไม่งั้นระเบิดโอ้โหหน้าผมว่าอย่างนี้อันตรายนะพี่นะ เหมือนกับว่ามีระเบิดระเบิดเอเอ
เอาไปไว้ในรถเลย
ไม่ไว้ในถนนน่ะ ไปรู้เป็นหมื่นคันแสนคันที่ติดใช่ไหม มันตูมคันเดียวแล้วมันปังเป็นลูกโซ่เลยนะเป็นระเบิดเวลาเลยนะ
ก็ดี
อ่ะดียังไง
จะได้ตายพร้อมกัน
เอาแล้วพี่อยู่ตรงกลางพี่ไปไหนไม่ได้นะ เอา ผมห่วงพี่นะ
ไม่ต้องห่วง
เอาทำไม
ห่วงตัวคุณเองด้วย
<laughs> ไอ้แล้วพี่หนีไม่ทันนะเพราะพี่ขับรถอ่ะ
ท่าน
ผมยังหนีทันเพราะ
ผมไว
เอาทิ้งรถเลย
เออ
เหรอ
การจะหนีไอ้ของพวกนี้เนี่ย
ไอ้แก๊สเนี่ย
มันต้องรู้ด้วยว่า แก๊สชนิดนี้เนี่ยมันมายังไง
เออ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 ไปกันเออนี่น่าสนใจเออเออ
เข้าใจเปล่าเพราะว่ามันต้องดูทางลมด้วย
เอาเหรอ
ว่ามันจะไปทางไหน
มันมันมันเขาเขาลงต่ำนะไอ้พวกนี้มันหนักนะ
พอระเบิดปึ้ม ไม่
การมันไม่ไม่หนักเหรอ
มันไปตาม สูงอย่างนี้เลยมันไปอย่างนี้เลยเออฟับอย่างนี้เลย
ขึ้นสูงเหรอ อ่ะแล้วก็เราก็วิ่งเตี้ยๆได้สิ
เขาต้องให้ไปเตี้ยๆก้มไปเรื่อย
คานไปได้ไหมคานได้ไหม
ให้ได้ถ้าคุณจะจะหนีมันทัน
อ้าว ทำไมคานหนีสี่เท้าไม่ทันเหรอ
ไอ้นี่มันเร็วอะ
เร็วอ่ะ
วิ่งยังจะแทบไม่ทันเลย
ไอตอนที่เขาเขาไอ้นั่นนะพี่ทันไหมเพชรบุรีอ่ะ
ไอ้ที่ ถนนตาไตนั่นไง
ตอนนั้นอยู่ไหม
อยู่
อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ไม่ได้อยู่
โอ้โห
อยู่เป็นชีวิต ชีวิตอยู่
โอ้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ผมว่าผมเป็นคนมีบุญนะพี่นะ มันบางอย่างทำให้แคล้วคลาด วันนั้นนะ ผมก็ไปตัดเสื้อ ไอ้ร้านไอ้ หมูไอ้อะไรร้านเออ ริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์นะ ที่ที่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงสีลมอ่ะ ไปปั๊บไอ้ช่างไม่อยู่ ผมก็จะรอใช่ไหม เขาบอกจะกลับไหมเนี่ยไปทุ่มหนึ่งไง เขาบอกว่า เอางี้ว่าพรุ่งนี้มาใหม่ดีกว่า ไม่รู้ช่างจะกลับเข้ามาหรือเปล่าคนวัดอ่ะ ก็โอเคผมก็กลับ กลับมาก็รถติดนิดหน่อยนะก็มาเข้าเพชรบุรีใหม่นี่แหละ เข้ามาไปตั้งแต่สุขุมวิทสุขุมวิทมา เข้ามาเข้ามาพอผมเข้าบ้านปั๊บถึงบ้านสามทุ่ม เห็นไหม สามทุ่มปั๊บเปิดทีวีเฮ้ยรถระเบิดถนนอ่ะ โอ้โหผมใจหายแวบเลย
อืม
ผมเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันลงทีหลังตามผมมาโอ้โหแต่ผมมาทีหลังเจอแจ็คพอตแน่แต่มัวรอยช่างนะ รอยช่างมาวัดนะนะผมเจอแจ็คพอตแน่เลยเห็นไหมมีบุญไหมพี่
ไม่ใช่มีบุญ
ทำไม
มีกรรม
กลับยังไง
อยู่ทรมานร่างกาย
เออจริงไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับพี่เนี่ยเออไม่น่าจริงๆนะเออมันก็สบายไปแล้วนะ
อ่า
เออมันไม่ตายเด้อยุ่งเหมือนกันนะนะ
มันน่าจะตายซะตอนนั้น
เอาเอาพี่พูดงี้ได้ไง
อ้าว มันจะได้ไปเกิดใหม่
ก็บอกว่าคน คนเวลามันแคล้วคลาดมันมันทำไมต้องไอ้ช่างไม่อยู่อ่ะถ้าช่างอยู่ผมกลับพอดีเลยสามทุ่มกว่าๆเจอตรงนั้นแน่นอน โอ้โหมันพอเปิดทีวีโอ้โหหนาวเลยนะขนลุกซู่เลย แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผม
ไม่ใช่ปวดท้องนะ
ไม่ใช่ ขนลุกที่มันตื่นตื่นเต้นอ่ะหมายถึงว่าผมอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เลย โอ
เอ้ อคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เข้าใจเปล่า
แต่ว่าตกบันไดตาย
แค่เคล็ดอย่างเดียวไม่ตายแม่ พี่ดีพูดจริงๆ
เออตอนนี้บ้านเมืองมันไม่ไหวเต็มทีนะ
เป็นไง
ข้าวของมันแพงเหลือเกินนะ
โอ้ยายพูดเลยพี่ ตรุษจีนปีนี้เนี่ยมันเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยต้องลดลดจำนวน แล้วก็บอกเจ้าบอกว่าเนี่ยปีนี้ไอ้นั่นเลยนะ ซินเจียอยู่อีก็พอดีพอดีนะเห็นไหม
แล้วก็ไอ้น้ำมันนี่ก็มาขึ้นดักหน้าด้วยนะ
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
นะ
คนคนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ท่านจะไม่ไหว้เจ้าจีนเลยแล้วไม่เที่ยวเลยมันเงินไม่พออ่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยกุจีนทุกปีเนี่ยนะถนนจะว่างแต่ปีนี้รถก็ยังเท่าเดิม
จะไม่เท่าเดิมได้ยังไงก็มันออกไปยังล้านสามแสนคันนะพี่โอ้ยไปก็ยังอยู่รถก็ยังอยู่ต่างคนต่างคิดว่ารถจะว่างออกมาวิ่งก็เจออีก แล้วเป็นอย่างนี้ตรุษจีนมันไม่เหมือนเอเอเอสงกรานต์สงกรานต์เขาหยุดห้าวันเนี่ย ไอ้นี่มันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ธรรมดาไง ไม่มีการชดเชยหยุดอ่ะเข้าใจป่ะ ถ้าหยุดสี่วันนี่ก็ว่างแน่นอนอ่ะใครเขาจะไปอ่ะ เออเขาเลยรอสงกรานต์เนี่ย ห้าวันเนี่ย สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้โหเฮ้พี่จะไปไหนพี่เตรียมได้เลย รีบทำโปรแกรมไว้เลย เออ
มีเงินไหมล่ะ
เอาเท่าไหร่บอกพี่ นะ อ้าว หัวเราะ
ชอบพูดกับสิ่งลอยลม
เอาพี่ว่าไปภูเก็ตมาพี่หาเงินฮะ เออบอกพี่ว่าไปภูเก็ตได้ตังค์
มีนา
ฮะ
มีนา
มีนานะเออหมายนึกว่าไปตรุษจีน
เออ มีนา
เอามีนาเลยนะ
มีนา
อ่า
ทีนี้มาถึงเรื่องนี้
วันนี้เรื่องอะไร
วันนี้เนี่ยตอนนี้ก็
วันนี้ตอนใหม่เนี่ย
ไอ้เหวินเชียงเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนเชียงวันนี้ตอนใหม่วันนี้ตอนใหม่
ตอนใหม่ก็ใช่ไงเล่า
เริ่มตอนใหม่จองงวนร้อยเร่เออใช่ป่ะอ่าพี่นี่จะไปหวนชงหวนเชียงเลยแหม
เออ
เออคือหมายถึงว่าตอนนี้เป็นตอนจ้องหวนหมายถึงว่า ฮ่องเต้เขาก็จะมีการคัดเลือก ผู้ที่มีความรู้
อืม
มาเป็นจ้องหวน
อืม
จ้องหวนคืออะไรพี่
จองหวนก็คือคล้ายๆกับพวกบัณฑิต
เออเออ
มาเป็นที่ปรึกษาของฮ่องเต้เออนั้น
มันก็สอบในอำเภอป่ะเหมือนสอบในอำเภอกันใช่ไหม
สูงกว่า
ผู้ว่าเลยเหรอ
เออ
ระดับนั้นเลยเหรอ
ระดับนั้นเลย
อ๋อ
หมายความว่าเป็น ที่ปรึกษาของรัฐบาล
จองงวนนี่นะโอ้โหไม่ธรร่มดานะโอ้โหโอ้โห
ขนาดเออใหญ จองหวนนี่ใหญ่
มีนะคนที่อยากจะไปสอบกันเยอะแยะเออ
เออ เพราะว่าต้องเป็นคนมีความสามารถรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วคนมาสอบนี่เขาไม่ไม่ได้เลือกชั้นวันหน้า
ไม่เลือก
เอาเขามีความรู้อย่างเดียว
เอาคนที่มีความรู้
โอ้โห
อันนี้ก็ดีนะถูกต้อง
เรื่อง เออ ของเรามีไหม
แต่ประเทศไทยทำไม่ได้หรอก
ทำไม
เพราะคนไม่มีประกาศนียบัตรไม่มีไอ้ไอ้นั่นไม่ได้หรอกปริญญา
วุฒิการศึกษา ไม่มีไม่มีสอบไม่ได้เหรอ
ไม่มีปริญญามาหมดโอกาส
เอ๊ะของเขานี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีของเขาเปิดหมด
ขอให้ หมายถึงว่าทุกคนมาได้หมดท่านมั่นใจว่า
ได้ถ้าใจมีความรู้มา
อ๋อแต่ว่าเขาเรียนไม่ได้เขาเรียนกันอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่มีออกใบวุฒิบัตรเองว่าจบปริญญาตรีปริญญาเอก
เออ เดี๋ยวนี้ไงปริญญาเนี่ยมันต่างๆเนี่ยมันก็แยะเกินไป
ผมเห็นมันกระดาษใบเดียวอะ
เออเพิ่งรู้ตัว
อะไร อะไร
เพิ่งรู้ตัวเลย
รู้ตัวว่ายังไงอะ
<laughs> ที่ไปที่ไปเรียนมานะ
ให้กระดาษมาใบเดียวเรียนตั้งห้าหกปีโอ้โห
เออเออ เออเพิ่งรู้ตัว
เออ
ว่าโง่ไปถนัด
อ้าวพี่พี่พูดอย่างนี้ได้ไง พี่พูดอย่างนี้ก็ดูถูกการศึกษาของประเทศนะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร อ้าว
แล้วคุณเอามาคุณมาใช้อะไรอ่ะ
เอาติดข้างฝาไงทำให้มีใบไม่ต้องไปติดไม่ต้องติดลง paper ไงเออมันมีใบ อ่า
เเดี๋ยวนี้คนมุ่งแต่ปริญญายิ่งปริญญาสูงเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวทำไม เงินเดือนก็ดี
คนมันมันยิ่งจะแย่ลงไปทุกที
มันแย่ตรงไหน
สมัยก่อนเนี่ยนะป สี่
อ่าป สี่
ก็ถือว่าแจ๋วแล้ว
โอ้ยบ้าแล้วป สี่แจ๋วอยู่วัดไปอยู่วัดไหนมา
เออ จริงๆ
ต้องจบม หกเออ
ไอ้นี่มันมันอีกขั้นหนึ่งแล้วผมจะไล่ฟังไงว่า
เออ
ขั้นแรกเนี่ยปสี่
เออ
จบป สี่ นี่ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว
เออเออเออ
ใช่เปล่า
เออเออแล้วไง
จากป สี่ นี่มามัธยมหก
เออ
อ่า
เออ
มัธยมหกนี่ก็ถือว่า มาแย่งงานป สี่แล้ว
เออแน่นอน
ใช่ไหมเพราะความรู้สูงกว่า
มันยังมีพี่ข้ามไป มันยังมีมสามแล้วไปเรียนสายวิชาวิชาชีพ
เนี่ยก็ปหกนี่ก็มาแย่งแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
พอหกมาที่หลังเปลี่ยนใหม่ปรับใหม่
เอ่อพอมหกปั๊บเดี๋ยวนี้ก็ ปริญญาแล้ว
แต่เขาก่อนมีมแปดรุ่นพี่มีมแปด
มแปดเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้รับแล้วเขาไม่ค่อยเอาแล้ว
ก็จะเอาได้ไงเพราะว่า
เขาข้ามชั้นเลย
ข้าไปไหน
อ้าวก็หมายความว่าไอ้มแปดกับมสามเนี่ยวุฒิมันเกือบจะเท่ากันอยู่แล้ว
ยกเลิกเลย
เขาก็ไม่ยกเลิก
อย่าเรียนก็ได้
แต่หมายความว่าเวลาคุณไปสมัครงานน่ะ อ่ามสาม
เออ
อะไรมแปดก็มาเสนอด้วยเขาก็เอามแปด
ไม่เอามสาม
เขาไม่เอามสาม
เอาเงินเดือนเท่ากันเหรอ
เออใช่ไหม
เหรอ อ่า
อ้าวทีนี้พอไอ้มแปดนั่นปั๊บตอนนี้ก็ไอ้ปริญญาก็มาฆ่ามแปดแล้ว
อ่าปณิปอตีปอตีปอตี
มามาเข้าเข้าสมัครงานเนี่ย
อ่า
มมมแปดกับไอ้มัดไอ้กับไอ้ปริญญาเนี่ยเขาจะเลือกใครอ่ะ
เขาเลือกเอาเอาเอาปอตีปริญญาหน่อยมันดีกว่า
ปริญญาตรีใช่ไหมอ่าเห็นไหม
เออเออ หมื่นห้านะหมื่นห้าทีนี้
อ่าเสร็จเรียบร้อยปริญญาตรีก็มาถูกปริญญาโทฆ่าอีกแล้วงานปริญญาตรีท่านั้นหนึ่งประกาศรับปริญญาตรีไอ้ปริญญาโทตกงานมาสมัครเขาก็เอาปริญญาโท
ข้างอ่ะ แต่กินเงินเดือนปริญญาตรี
เออ
ลดชั้นลงมาก็ต้องเอา
เอาก็ต้องเอาที่
โอ้
ใช่ไหม
แล้วไปเรียนทำไม
อ้าว
เออ ไปเรียนทำไมต้องปีสองปี
ใช่ไหม
เสียเงินสองสามแสนเพื่อเอากระดาษใบเดียวเนี่ย
ไอ้ ไอ้ ไอ้ปริญญาโทเดี๋ยวนี้ก็ตกงานไปปริญญาเอกมาแย่งงานอีกแล้ว
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาบอกผู้นี้รู้มากขี้เกียจ เขาไม่เอาเพราะไม่มีตำแหน่งให้เพราะตำแหน่งต้องสูง
นี่เวลานี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยคนมันถึงได้ตกงานกันเยอะ
แล้วทำไง
จะทำยังไงอะ
นี่เขาบอกว่าไอ้พวกระดับป สี่ ยังต้องคนไม่มีความรู้ยังไม่มียังหาไม่ได้เลยงานไม่หาหาตำแหน่งตำแหน่งมีแต่หาคนไม่ได้
มี
หาคนไม่ได้
มีตำแหน่งไง
หาคนไม่ได้
ล้างชามไงวันละสามร้อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ นี่ยังหาคนไม่ได้เลย
เออ
ใช่ไหม
อ่าใช่
ไม่ต้องเรียนเลยนะไม่ต้องเรียนเลยเลยเขาไม่ต้องเอาปอตีปอถมไม่เอา
เออ ไม่ต้องอะไรเลยมา
เออไม่ต้องเอาเลย
รับสมัครพนักงาน
เออล้างชาม วันละสามร้อย
อ่า
อ่า เดือนละเก้าพันไม่มีวันหยุด
เออใช่ไหม
เออ
เนี่ยพวกนี้ก็มาแย่งไอ้ไอ้ไอ้ปริญญาตรีอีกแล้วปริญญาตรีทำไม่ได้เนี่ย
เออไม่ทำไม่ทำมีไม่ล้างชามทำไมต้องโอ้โหเรียนจบปตรีมาทำเออพี่พูดได้ไงมาล้างชาม
อ้าวนี่พูดจริงๆอ่ะ
เออเหรอ
นี่คือสัจธรรมจริงๆของสังคมเดี๋ยวนี้
เป็นอย่างนี้เลย
เพราะว่าเรามาสร้างไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเลิศหรูซะจนกระทั่งเวลานี้เนี่ยคนต้องตกงานกันเป็นแถว แล้วใครล่ะที่จะมีปัญญาไปเรียนถึงไอ้ไอ้ปริญญาตรีข้อที่หนึ่งข้อที่สองใครสามารถจะไปเรียนถึงปริญญาโทปริญญาเอก
โอ้ไม่มีไม่มีเงินเพราะไม่ต้องส่งหลายแสนเป็นแสนเป็นแสน
ใช่ป่ะ
อืม
นี่ไง
เอ๊ะคนมันหายไปไหนหมดอ่ะ
นะ
กลับไปทำนาป่ะ
มันออกไปอยู่ต่างประเทศกัน
ต่างประเทศไปไม่ได้ไม่ไปภาษาไม่เก่ง
ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผมว่ากลับไปทำนานะ หรือไม่ก็ไปเกาะพ่อแม่กิน เพราะพ่อแม่ตัวนี้ข้าวขายราคาดี
พ่อแม่ก็เลยขายนาไง
ไปขายนาข้าวดีแหมเกวียนละหมื่น
อะไรข้าวดีตอนนี้ธนาคารจะเจ๊งกันเป็นแถวเลย
จำนำ เฮ้ยพูดไปเรื่อยไปเนอะ
อ้าวจริงๆ
เรื่องอะไรเจ๊ง
สองธนาคารในเวลานี้กำลังเป็นหนี้ล้นพ้นตัว
มันมีอยู่สองธนาคารเท่านั้นเอง
อ้าวสองธนาคารก็เงินเท่าไหร่อ่ะ
เออ เอส เอ็ม อี กับไอ้นี่ไอไอไอแบงก์อ่ะ
เออ
อิสลามธนาคารอิสลาม
เออก็เท่าไหร่เงินตั้งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่กี่หมื่นล้านสองสามหมื่นล้านเท่านั้นเอง
แล้วคนที่เนี่ยเพราะว่าเงินมันไปจมอยู่กับคนที่เป็นหนี้ เอ็น พี อะไรนะ
เอ็น พี แอล
เออนั่นน่ะ
คือมัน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 กู้แล้วมันไม่มีปัญญาคืน
ไม่มีเงินส่งอ่ะ
คือไม่ใช่หรอกผมบอกให้นะ เพื่อนเขาเพื่อนผมไปกู้เหมือนกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังพี่ดูหนังก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็มาว่ากัน ว่าเป็นยังไง อ่าวันนี้ตอนแรกครับเชิญครับ
ขุนนางทั้งสอง นี่ใกล้การสอบจังหวนแล้วข้าหวังว่าจะได้ผู้มีสติปัญญาช่วยข้าบริหารบ้านเมือง ตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วล่ะ
กราบทูลฝ่าบาท หัวเมืองต่างๆได้ติดประกาศสมัครผู้เข้าสอบมีจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ทำให้ขณะนี้
อืม
โรงเตี๊ยมในเมืองหลวงเต็มไปด้วยผู้เข้าสอบพะยะค่ะ
แล้วการสอบในปีนี้เนี่ยใช่หัวข้ออะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินกันล่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท การสอบคัดเลือกผู้ที่มีไหวพริบนั้น หม่อมฉันคิดว่าปีนี้ดอกเหมยเบ่งบานสะพรั่ง ถ้าใช้บทกลอนเป็นหัวข้อก็สามารถรู้ถึงสติปัญญาและไหวพริบได้จากบทความพะยะค่ะ
กราบทูลฝ่าบาท ที่ผ่านมาก็ใช้การทดสอบเช่นนี้แต่เป็นบทกลอนธรรมชาติไร้สาระ หม่อมฉันคิดว่าควรใช้การปกครองเพื่อคัดเลือกคน
อืม
ถ้าใช้การปกครองทดสอบจะได้คนดีมาบริหารบ้านเมือง
อืม
กราบทูลฝ่าบาท การสอบมีมานานควรเน้นแบบเดิมถ้าอยู่ๆเกิดมาเปลี่ยนแปลง กลัวว่าผู้เข้าสอบจะปรับตัวไม่ทัน ไม่อาจที่จะแสดงความสามารถได้ จะได้ผลการสอบที่ตรงกันข้ามพะยะค่ะ
ท่านอำมาตย์ ผู้ที่มีสติปัญญาความสามารถไม่ว่าบทกลอนหรือการปกครองก็แสดงสติปัญญาออกมาได้ทำไมต้องยึดถือของดั้งเดิมด้วย
เฮ้ยแต่ว่า กฎเกณฑ์ที่บรรพชนกำหนดเอาไว้จะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงกันล่ะท่านเปา
เออ
ท่านอำมาตย์ เรื่องนี้เนี่ยข้าเห็นด้วยกับท่านเปานะ
อ๋อ
การสอบครั้งนี้เนี่ยเราเอาการปกครองเป็นหลัก แล้วจะใช้หัวข้ออะไรกันดีล่ะ
กราบทูลฝ่าบาท ขณะนี้ข้าศึกเหลียวรุกรานแผ่นดินของเรา ถ้าใช้หัวข้อยุทธศาสตร์ฝ่าบาททรงคิดว่าจะเป็นการควรหรือไม่
วิเศษจริงๆ ท่านเปาเอาตามนี้ก็แล้วกัน
ขอพระทัยฝ่าบาท
โอ้ยโอ้ย โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย อืม โอ้ย อืม ยัง โอ้ยน้ำตาไหล โอ้ยโอ้ยแกง่วงแกง่วง อืม อืม ได้มามิชอบ ไม่จีรังมั่นคง ได้มาสุจริต ยั่งยืนคงทน สุจริตนั้น อ๋อ อ๋อโอ้ย โอ้เผ็ด ได้มามิชอบ ไม่จีรังมั่นคง
โอ้ย โอ้ยหนาวจังเลย
ท่านพี่ต้วน
เฮ้ยหวนเชียน อ่าคนโบราณผูกผมไว้กับคืออ่านหนังสือเจ้ากินพริกแลกความหนาวด้วยจะสร้างตำนานใหม่กันละเนี่ยฮะบอกข้าหน่อย
พี่ต้วน
นะ
อย่าล้อข้าได้มา
เฮ้ยข้าเห็นอากาศหนาวก็เลยเอาเหล้ามาให้อุ่นกายเอาสิอ่ะ
เฮ้ย เออคือ
อ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ที่นี่เป็นวัดนะ
อืม
ข้าคิดว่ามันผิดกฎวัดนะ
อืมเช่เจ้านี่โง่บริสุทธิ์เลย วัดนี้นอกจากหลวงจีนแก่สองรูปที่เหลือก็ไปกันหมดแล้วนะใครจะสนใจพวกเราล่ะฮะ
อืม
อีกทั้งข้าเนี่ยนี่ เจ้าดูสิ
โอ้ฮะ
นะ
ฮะ
<laughs> เห็นไหม <laughs> จันทราส่องล่ายกสุราขึ้นจิบเป็นความสุขของชีวิต
อืม ฮะ พี่ต้วน
<laughs> อืม
ข้าอยู่ในวัดมาครึ่งปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวท่านเมตตาช่วยเหลือข้าข้าขอบคุณจริงๆครับ
เฮ้ วัดนี้อยู่กลางป่ากลางเขาไม่ค่อยมีคนมาหรอกมีแต่เจ้ามาอยู่อ่านหนังสืออยู่นี่นะเราได้คบค้าเป็นเพื่อนกันนับว่ามีวาสนาหวนเชียนเจ้าอยู่นี่มาครึ่งปีแล้วทิ้งเมียทิ้งแม่เจ้ามาอ่านหนังสืออยู่นี่ข้าว่าข้านับถือความวิริยะของเจ้ามากเลยนะจะบอกให้
นี่ใกล้ถึงการสอบแล้ว ข้าต้องสอบรับราชการเพื่อเชิดหน้าชูตาวงตระกูล ข้าจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ เอาจริงสิ พรุ่งนี้ข้าจะกลับบ้าน
อืมหวนเชียนเจ้ามีสติปัญญาและมันเพียรเรียนมาครึ่งปียิ่งเพิ่มทวีความรู้กลับไปสอบครั้งเนี่ยจะต้องสอบได้เป็นอันดับหนึ่งแน่แท้ทีเดียวเชียวละ อืม
ขอให้พี่พูดจริงเถอะ
เฮ้ยทำไม จะไม่มั่นใจเหรอ เจ้ากลัวแพ้เจ้าฉวนหลี่พี่บุญธรรมเจ้าสิ เฮ้ยคนเราน่ะต้องมีความมั่นใจสิไม่อย่างนั้นคนจะคิดว่าเจ้าสู้เขาไม่ได้อะ
เออ เออตั้งแต่เด็ก ข้าก็เรียนกับพี่บุญธรรม ไม่ว่าสติปัญญาหรือว่าความสามารถ เขาก็เหนือกว่าข้า แม้แต่สอบตำบล ข้าก็ได้ที่สองรองจากเขา ดังนั้นในสายตาของพวกชาวบ้าน ไม่ว่ายังไงข้าก็สู้เขาไม่ได้หรอก
เฮ้ยลูกผู้ชายต้องเดินตามหลังเขาได้ยังไงล่ะฮะ
ก็ข้าโง่เขลา จะทำยังไงได้ล่ะ
เฮ้ยข้าทิ้งลูกทิ้งเมียมาเล่าเรียนที่นี่รู้ว่าเจ้าไม่ต้องการชนะเจ้าฉวนหลี่สอบได้จองหวนให้บุคคลนับหน้าถือตาฮะ เฮ้ย
เออ
หวนเชียนข้าอยู่ต้าหมิงมาสิบกว่าปีเห็นเจ้ามาตั้งแต่เด็กข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า เจ้าต้องมั่นใจตัวเองว่าเจ้าต้องชนะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
อืม
เออ
ท่านแม่
หวนอี้
บองอี้ท่านแม่
มาแล้วเหรอ
ข้ากลับมาแล้ว นั่งลงคุยกันดีไหมครับ
<laughs> หวนเจียน รู้สึกว่าเจ้าจะผอมไปนะ
เออเออ
ท่านพี่ไปทีตั้งครึ่งปีท่านแม่เป็นห่วงมากนะ พอรู้พี่ใกล้กลับมาแล้วท่านแม่ก็เฝ้ารออยู่หน้าบ้านหลายวันก่อนตากลมจนเป็นหวัด นอนล้มป่วยบนเตียงคิดถึงแต่พี่นะ
จริงเหรอครับท่านแม่ ท่านไม่สบายเหรอหมงอี้ทำไมเจ้าไม่ส่งข่าวให้ข้ารู้ล่ะ
แม่ไม่ให้มงอี้บอกเองนั่นแหละ เจ้าไปเก็บตัวอ่านหนังสือไหนต้องช่วยงานสกุลเจ้าแม่ไม่อยากให้เจ้าเสียงานเพราะแม่หรอกนะ ครึ่งปีมานี่เจ้าไม่อยู่แม่ก็สุขภาพไม่ดีงานน้อยใหญ่ภายในบ้านมงอี้ก็ทำให้ <laughs> เจ้าได้เมียดีแบบนี้เป็นบุญของครอบครัวนะ
หมงอี้ ครึ่งปีเนี่ยลำบากเจ้าแล้วนะ
ข้าแต่งกับพี่เพราะคิดว่าเนี่ยเป็นบ้านข้าข้ามีหน้าที่ต้องดูแลท่านแม่แล้วตอนที่พี่ไม่อยู่ฉวนหลี่ก็มาเยี่ยมแม่เสมอ
พี่บุญธรรมมีน้ำใจเสมอ ดูแลเราตลอดเลย
ฉวนหลี่คนนี้ ถ้าวันนั้นไม่ได้เขาเจ้าคงไม่ได้พบแม่แล้ว
อ๋อ อะไรนะท่านแม่
หลายวันก่อนท่านแม่เป็นหวัดกลางคืนอาการหนักมากตอนนั้นฝนตกหนักด้วยฉวนหลี่ฝ่าฝนไปตามหมอมารักษาอาการของท่านแม่นะคะ
ชวนหลี่ หลายวันนี้เพราะได้เจ้าดูแล ข้าถึงได้พ้นมือมัจจุราช ดังนั้นครอบครัวของเราถึงมาขอบคุณเจ้า หวนเชียนคุกเข่าสิ เร็วสิ
เออไม่ต้องหรอกลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณพี่บุญธรรม ที่ช่วยดูแลแม่และเมียของข้า และช่วยชีวิตของแม่ข้าไว้ด้วย ข้าเหวินเชียนจะไม่ลืมพระคุณ
เฮ้ยเหวินเชียนทำไมพูดอย่างนี้เล่า เราร่วมสาบานเป็นพี่เป็นน้องกันระหว่างเราไม่มีแบ่งเขาแบ่งเรา อีกทั้งข้าไม่มีพี่น้อง พ่อแม่ก็ด่วนจากไปข้าเห็นครอบครัวเจ้าก็เหมือนครอบครัวข้า ข้าสมควรต้องดูแลพวกเขาอยู่แล้วนะ
พี่บุญธรรมพี่เป็นพี่ที่ดีของข้า
พวกท่านจากกันมานานคงมีเรื่องพูดคุยกัน ข้ากับท่านแม่จะไปไหว้พระที่วัดเชิญตามสบายนะ
ท่านแม่ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีข้าจะไปเป็นเพื่อน
ไม่ต้องหรอก แม่หายดีแล้วล่ะ ให้มงอี้ไปเป็นเพื่อนก็พอเจ้าก็อยู่คุยกับฉวนหลี่เถอะนะ
ชวนหลี่
อ๋อนี่เป็นการเปิดตัวใช่ไหม
อ่า
ไอ้สองคนนี้เป็นตัวเอกของเรื่องใช่ไหม
ใช่
ที่จะไปสอบจ้องมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อแม่นี่นะ
เพราะอีกคนหนึ่งเนี่ยไอ้เหวิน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 เชียงเนี่ย
เหวินเชียง
เป็นพี่บุญธรรม
เป็นน้อง
เป็น
เป็นน้องไอ้ฉวนลี่เป็นพี่บุญธรรม
เออเออไอ้ฉวนลี่เนี่ยเป็นพี่บุญธรรม
อ่า เพราะมันกำพร้ามาขอเป็นลูกบ้านนี้เออก็โอเค
เออ ไอ้เหวินเชียงนี่ก็เป็นเป็น
เป็นลูก
เป็นลูกที่อยู่ในความยากจน
เอ่อฐานะยากจนเหรอ
ฐานะยากจน
อ๋อ
ได้รับการอุปการะช่วยเหลือจากฉวนลี่
เออฉวนลี่เนี่ยมันเศรษฐีเหรอ
เออเป็นเศรษฐี
พ่อแม่มันตายทิ้งสมบัติไว้ให้
เออ
อ๋ออย่างนั้นนะ
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้เหวินเหวินเชียงเนี่ยก็มีเมียอยู่คนเมื่อกี้เนี่ยเมียมัน
เมื่อกี้หมงอี้หมงอี้นะหมงเนี่ย
เออ ชื่อมุงอี้
หมงอี้นะตอนนี้ตอนนี้ว่าเมื่อกี้เขาไปอยู่วัดต้องหกเดือนเพื่อจะไป
นะ ไปทบทวนวิชา
จะไปสอบว่างั้นเถอะ
จะไปสอบจองหวน
อ๋อเพิ่งรู้เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วไอ้ชวนหลีนี่ก็จะไปสอบจองหวนเหมือนกัน
เอาเหรอ อ่าอย่างนี้ดีเดี๋ยวพักสักครู่ครับ